วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งอีกแล้วนะคะ จากร้านในต่อต่อนะ ชื่อ helloya.th นะคะ นี่นะ เป็นร้านนี้เลย คือเบนอะเพิ่งกดสั่งแพมเพิร์สลูกไปเมื่อวานแล้ววันเนี้ยก็คือได้ของเลยแล้วร้านนี้ส่งเร็วมากเลยนะคะ มันลดราคาจากไซส์ NB เนาะ อันนี้เป็นสั่งไซส์ NB ไปนะคะ มันลดราคาจาก 114 บาท เหลืออยู่ที่ 65 บาทนะคะ เดี๋ยวทุกคนลองกดตะกร้าดูนะว่าตัวเองอะได้ส่วนลดเท่าไหร่ เพราะแต่ละคนอาจจะได้ส่วนลดไม่เท่ากันนะคะ โดยส่วนตัวก็คือได้ส่วนลดไปประมาณ 49 บาทนะ ซึ่งแพมเพิร์สอันเนี้ยเราก็ได้ป้ายโดนป้ายยามาจากในต่อต่อเนาะ เพราะว่าคุณแม่หลายคนนะบอกว่ามันใช้ดีแล้วก็คุ้มค่านะคะ ส่วนเราอะยังไม่เคยลองตัวนี้นะคะ นี่เขาแถมไม้แขวนเสื้อเด็กมาให้ด้วย 2 อันแบบนี้ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะคะ เป็นได้มาในราคา 65 บาทนะ น่ารักจังแถมไม้แขวนเสื้อเด็กมาให้ เบนไม่กล้าซื้อห่อใหญ่นะทุกคน เพราะเราไม่รู้ว่าลูกของเราอ่ะจะแพ้หรือเปล่านะ ก็เลยสั่งมาเป็นห่อเล็กนะคะ ห่อเล็กอันนี้ขนาดบรรจุอยู่ที่ 30 แผ่นนะ อันนี้ 30 แผ่น ราคา 65 บาท ก็ลองเอาไปหารเฉลี่ยดูเนาะว่ามันตกแผ่นละกี่บาทนะคะ นี่ไม้แขวนเสื้อที่เขาแถมมาให้ จะเป็นลักษณะนี้นะ ได้มา 2 อันมีตัวหมีหมีตรงนี้ด้วย เห็นไหมทุกคน จะมีบอกขนาดนะเผื่อคนอื่น เผื่อใครที่สนใจขนาดอื่นนะ มันจะมีขนาด NB S M L แล้วก็ XL นะคะ ขนาด NB ที่เป็นสั่งมาเนี่ยก็คือตั้งแต่แรกเกิดก็คือ newborn เนาะ ตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึง 5 กิโลนะคะ ส่วนไซส์ S เนี่ยมันจะ 4 ถึง 8 กิโลเนาะ ไซส์ M 6 ถึง 11 กิโลนะคะ ไซส์ L 9 ถึง 14 กิโล แล้วก็ไซส์ XL เนี่ยจะอยู่ที่ 12 ถึง 17 กิโลนะ ลูกๆของแม่ๆคนไหนนะคะ ก็กะน้ำหนักตามนี้เนาะ เพื่อที่จะสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวเบนแปะตะกร้าแล้วก็พิกัดการซื้อไว้ให้นะคะ